โรงพยาบาลลืออำนาจ อำเภอลืออำนาจ จังหวัดอำนาจเจริญ จัดทำโครงการพัฒนาวิชาการ ด้านการพัฒนาคุณภาพสถานพยาบาล ด้วยระบบพี่เลี้ยง หรือ Quality Learning Network เพื่อสนับสนุนและส่งเสริมให้สถานพยาบาลภายในเครือข่าย และโรงพยาบาลมีความมุ่งมั่นที่จะพัฒนาคุณภาพอย่างต่อเนื่อง
ทุกคนมีสิ่งดีๆในตัวค่ะ เราเอาสิ่งดีๆมาช่วยกันเติมเต็มให้จังหวัดเรามีการขับเคลื่อนด้านคุณภาพค่ะ
เราออกจากกรอบนะครับ ออกจากโรงพยาบาลตัวเองมาดูโรงพยาบาลข้างเคียงเนี่ยนะครับ แค่ดูเนี่ยเห็นเลยนะครับ ว่าเอ้ยจริงๆเอ้าเขาทำอย่างนี้เหรอนะครับเขาทำอย่างนี้แล้วทำได้ดีนะครับ เราก็เอาไปทำบ้างเท่านั้นเองนะครับ
คือว่าเราได้มีโอกาสที่ได้รับรู้ คำแนะนำข้อเสนอแนะดีๆ จากทางอาจารย์ที่ปรึกษา แล้วก็จากเพื่อนร่วมวิชาชีพนะครับที่อยู่ในวิชาชีพกลุ่มเดียวกัน
โดยร่วมมือกับโรงพยาบาลที่ผ่านการรับรองกระบวนการคุณภาพ HA ที่สมัครใจและมีศักยภาพ ร่วมกันพัฒนาองค์ความรู้และทักษะแก่ทีมพี่เลี้ยงคุณภาพในพื้นที่ รวมเป็นกลุ่มเครือข่าย มุ่งมั่นในการพัฒนาคุณภาพตามปัญหาบริบทเฉพาะของพื้นที่อย่างต่อเนื่อง ให้แก่โรงพยาบาลที่สมัครใจจะร่วม
ตอนแรกทุกคนก็เกรงนะเกรงว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นนะคะแต่ว่าพอเราทำเครือข่ายไปเนี่ย สิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือว่าความเป็นพี่เป็นน้องนะคะความที่เขาเนียนเป็นเนื้อเดียวกัน ไม่ว่าเขาจะมาจากโรงพยาบาลไหนเวลาที่เขาทำงานลักษณะของเครือข่ายด้วยกันนี่เขาก็จะช่วยเหลือซึ่งกันและกัน แล้วมีการที่จะแชร์ความรู้กันแลกเปลี่ยนประสบการณ์กัน แล้วสิ่งที่ได้คือเขาได้เพื่อนมากขึ้น เขาได้รับรู้ความรู้สึกของกันและกันในมุมของการพัฒนาคุณภาพ
เพื่อมุ่งสู่การพัฒนาคุณภาพที่ยั่งยืน โรงพยาบาลลืออำนาจได้เสริมสร้างกระบวนการเรียนรู้ ประเมินตนเอง และการเยี่ยมสำรวจเป็นกลไกสำคัญ ก่อให้เกิดแรงขับเคลื่อน และการเปลี่ยนแปลงในโรงพยาบาลที่เข้าร่วม ได้ผ่านการรับรองกระบวนการคุณภาพตามเป้าหมาย
แล้วสิ่งที่ได้ตามมาจากการทำเครือข่ายร่วมกันนี่คือ การเรียนรู้ที่หลากหลาย ในหลากหลายมุมมอง แล้วก็หลากหลายความคิดเห็นของคนที่เข้ามาสู่วงการนี้ค่ะ
ค่ะก็ต้องขอขอบคุณทางสรพนะคะที่ได้มอบความไว้วางใจให้ทางโรงพยาบาลลืออำนาจแล้วก็โรงพยาบาลในจังหวัดอำนาจเจริญร่วมเป็นเครือข่ายในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ จนทำให้ในโรงพยาบาลเราหลาย ๆ แห่งของเรา มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้แล้วก็พัฒนาคุณภาพอย่างยั่งยืนแล้วก็ต่อเนื่องค่ะ